เอราวัณเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ คิว สอง เนี่ย outperform นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปแล้วผมก็ชอบแต่ว่ามันขึ้นไปแล้วฉะนั้นเนี่ยเรา
อืม
หาตัวข้างล่างดีกว่านะครับตัวที่ลงมาแล้วมีดูดูน่าจะเป็นปัจจัยชั่วคราวที่สุดเนี่ยคือ CENTEL ที่ลงมาเนี่ยสาเหตุหลักคืองบ คิว สอง เนี่ยต่ำกว่าคาดนะครับคำถามคือ สาม คิว จะฟื้นหรือเปล่าแน่นอนครับก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ย สอง คิว อ่ะที่เมื่อกี้เล่าไปขาดทุนเป็นร้อยอ่ะไม่มีรายได้เข้ามานะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยรายได้เข้ามาแล้วตั้งแต่เดือนเดือนเจ็ดเป็นต้นไปซึ่งเท่าที่ฟังใน analyst meeting เนี่ย performance ของโรงแรมญี่ปุ่นดีกว่าคาดทีนี้เนี่ยด้วยโมเมนตัมที่ดีอย่างเงี้ยอาจจะลุ้นว่าปีนี้บางช่วงของปีอาจจะมีแตะเป็นกำไรได้หรือพูดง่ายๆ คิว สอง ที่โรงแรมในญี่ปุ่นขาดทุนไปราวร้อยอ่ะเดี๋ยวครึ่งปีหลังอ่ะขาดทุนนี้จะหายไปหรือว่าลดลงแล้วก็โรงแรมในไทยแน่นอนเมื่อกี้ที่เราคุยกันมาตลอด สาม คิว สี่ คิว ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าราคาหุ้นน่ะจะกลับไปได้นะครับอ่าจากปัจจัยตรงนี้
ครับ